เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวบุษยมาศกระบวนศรี วันนี้จะมานำเสนอสารานิพนธ์ เรื่อง สมรรถนะในตนเองของผู้บริหารสถานศึกษา กับการบริหารสถานศึกษาในยุคพลิกผันของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 3 กลุ่มโนนกลางดอนจิก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 สำหรับสารานิพนธ์ของดิฉันนะคะ ก็จะมีบทคัดย่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีบทนำ มีความเป็นมาและความสำคัญ ดังที่ไฮไลท์ไว้นะคะ แล้วก็จะมีวัตถุประสงค์ของการวิจัย จะมีกรอบแนวคิดนะคะ ก็จะมีตัวแปรที่จะศึกษานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวแปรนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแปรสมรรถนะของตนเองในผู้บริหารสถานศึกษา กับการบริหารในยุคพลิกผันนะคะ นี่ก็จะมี 9 ข้อนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบริหารงานสถานศึกษานะคะ ก็จะมีอยู่ 6 ข้อนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีประชากรกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็ครูในกลุ่มเครือข่ายโนนกลางดอนจิกนะคะ หรือว่ากลุ่มสถานศึกษาที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบทที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็จะไฮไลท์ไว้ให้ดังตัวอย่างนะคะ เขียนตามหลักที่อาจารย์ได้ทำการสอนนะคะ ต่อไปนะคะบทที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ ก็จะมีประชากรกลุ่มตัวอย่าง ก็จะมีทั้งหมด 150 คนนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายนะคะ ก็จะมีรายชื่อโรงเรียนทั้งหมด 15 โรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือในการทำวิจัยนะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามนะคะ ต่อไปนะคะบทที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะมีตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นตารางตารางนะคะ จะเป็นความถี่ร้อยละของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ก็จะมีการสรุปตารางดังกล่าวลงมานะคะ ก็จะมีค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบทที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นการสรุปผลอภิปรายผล แล้วก็ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไปนะคะ ในการทำสารนิพนธ์ของดิฉันนะคะ ใน 5 บทนี้นะคะ ก็จะดำเนินการตามที่ท่านอาจารย์ได้ทำการสอนในชั้นเรียนนะคะ จนครบถ้วนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนแรกๆนะคะ ก็จะมีทั้งสารบัญ สารบัญ สารบัญภาพ สารบัญตารางนะคะ ดังที่อาจารย์บอกนะคะ ดิฉันก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทั้งไฮไลท์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะสำหรับการ รายงาน สารนิพนธ์ 5 บทของนางสาวบุษยมาศกระบวนศรีก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ